สวัสดีค่ะ
เพชรเกษมวันนี้ช่อง YouTube มีผู้ติดตามประมาณ
คุณอดิพงศ์ ลันลันนะคะ คุณอ้น
600,000 คนผู้ชมนี่
ศิรพัฒน์สวัสดีค่ะ
แฟนคลับวันนี้มาครบโอ้โหวันนี้คนที่ไม่เคยมาก็มา
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะถ้ายังไง
ไอ้คนที่มาบ่อยๆก็มาวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ
ใครเข้ามาแล้วแอดมินรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งนะคะ
นี่ช่อง YouTube ของพี่ต้อยเพชรเกษม
สวัสดีค่ะพี่เอ๋
มีรถขายด้วยใช่ไหมพี่ต้อย
คุณสุมิตราดีวงนะคะ
รถมือสองใช่ไหม ติดทุกคันครับผู้ชม
คุณลง
ติดทุกคันถ้ามือสองนะแต่นะไม่ใช่เครื่อง
แต่
เอาล่ะอย่าได้ดูได้ชมกัน
คุณศิลพัฒน์สวัสดีนะคะโอ้100 กว่าคนแล้วโอ้เดี๋ยว
ก็กราบขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมเข้าแถวนะครับ
ในนี้ด้วยสวัสดีด้วย
กราบสวัสดีแฟนๆผู้ชมไลฟ์สดผ่านเพจโฆษกบ้านลาดโกศลราชนาวีนะครับตอนนี้เปิดปั๊บ200 กว่าแล้วผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณประเสริฐนะคะ
วันนี้ต้องพุ่งไปถึง 500ผมบอกเลยคนเข้าออกประมาณ 20,000 นี่เรื่องจริงนะผู้ชมผมไม่ได้โกหกด้วยนี่เรื่องจริง
แชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ยิ่งตะกร้อแบบนี้ด้วยละเอียดผู้ชมบอกได้เลย
คุณอติพงศ์นะคะ
ครับผู้ชม ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อห่วงรอบชิงชนะเลิศประเภทกอไก่ค่ำคืนนี้นะครับของทีมเพชร
เพชรบุรีสู้สู้ขอบคุณค่ะ คุณบวรสุขเปี่ยมนะคะคุณประเสริฐโชติเน่นะคะ
พร้อมมิตร กองทัพบก
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ถือว่าเป็นตัวแทนจังหวัดเพชรบุรี รายนามผู้เล่นหมายเลข2สิบเอกสันทิติดาวเรือง
สวัสดีค่ะคุณไพศาล คุณนิมิตสวัสดีค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข1 จ่าเอกอมรินทร์เยี่ยมชอบสลับกันผู้ชม
ลิเวอร์พูลโดนนำอีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่อ๊อคุณนพดลคงแถวทอง
หมายเลข 3 มานพ
วันนี้ใครที่เป็น FC นะคะพี่อ๊อนะคะกองทัพบกนะคะ
ฟุ่มเฟือย ผู้เล่นหมายเลข 5 สิบเอกรณชัย
นักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ
รอดยิ้ม ผู้เล่นหมายเลข 6 จ่า
โปรดติดตามได้เลยนะคะวันนี้นักกีฬาทีมชาติไทยขนกันมาแบบเต็มสูบนะคะ
สิบเอกชาตรีพิมัติ ผู้เล่นหมายเลข7 สิบเอกชยาวัฒน์ตถาโน
สวัสดีคุณนิมิตอุบลนะคะ
ผู้เล่นหมายเลข9 คุณจักริดวงเพชรอ่ะวอร์ม2 นาทีชนจ้า
รายงานนะคะ นครปฐมนำ 1-0 ลิเวอร์โดนนำ 1-0
เอาละ ตอนนี้นครปฐมครับนำชลบุรี1-0 ฟุตบอลไทยลีก
ลิเวอร์ก็โดนนำ 1-0
ลิเวอร์โดน
นำ
นำ1-0รายงานผลบอลนะครับผู้ชมสวัสดี นครปฐมวันนี้ถ้ารอดชลบุรีไปได้ก็
สวัสดีค่ะคุณภูสิทธิ์คุณโสพลจ้อยพึ่งพรนะคะ
มีโอกาสไม่ตกชั้นนะผู้ชมนะ โอ้โหใครได้ดูได้ชมผมก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของ
คุณสมบัติลูกมณี
นครปฐม
คุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
FC หรือว่านครปฐมยูไนเต็ดผู้ชม ทีมไทยลีกตอนนี้ก็ชื่นชมชื่นชมชื่นชอบ วันนี้แข่งที่ชลบุรีนะผู้ชมนครปฐมนำ1-0ผู้เล่นหมายเลข13ใช่ไหมเวสลี่อัมโบผู้ชมลากหลบ6คนครับแล้วก็ยิงเข้าประตู
ใช่ อัมโบ กัปตันทีม สวัสดีคุณประจวบนะคะ
ฝั่งนู้นนะมายิงเข้าประตูตัวเอง
วีระยา
วันนี้ล่ะ เต็มที่นะเหลิม
ชุดนี้นะคะเบอร์7 นะคะ
โอ้โห ผมบอกเลยนะ
เบอร์7นะคะคุณชัยยาวัฒาโนนะคะนักกีฬาทีมชาติไทย
ถ้าลมไม่มี 1,600 ด้วย
จากสโมสรกองทัพบก
แค่นี้ ง่ายๆไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ
เบอร์ 2นะคะนักกีฬาทีมชาติไทย
1,600 1,600 โอ้โหเต็มสูบเลยผู้ชม
สันทิติดาวเรืองนะคะ กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงนะคะน้องโบ๊ทนะคะ
เบอร์ 2 เบอร์ 7เจ้าบ่าวป้ายแดงเลยเว้ยโบทเว้ยเบอร์2ไม่ใช่เจ้าบ่าวที่ออกผลกระแส5
สังกัดกองทัพบก
วันนะโบทนะไม่ใช่ไม่ใช่ เต็มที่เต็มที่มาแล้วครับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆหวานๆอร่อยอร่อย นี่นะครับสีสวยอร่อยหวานที่สุดอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์มาแล้วครับนะ
ไม่มีน้ำตาลด้วย
อ่ะ ไม่มีน้ำตาลเจือปนเลยครับ น้ำตาลปี๊บนะมีแต่น้ำตาลทรายผู้ชม
ล้น <laughs>
อันนี้เป็นสุก เงียบๆอย่างนี้ละเอียด
ไม่รู้
อ่ะ
พี่
พร้อมครับจับลูก
สนจันทบุรี
เอาละกับสวัสดีครับพี่พิสน จากจันทบุรีครับ
สวัสดีค่ะ
FC
คุณพี่สนทรัพย์จันทร์นะคะ
เตรียมตัวครับ จับลูกลงมาพอดีเป๊ะ
คุณธีรวุฒิเกิดเจริญคุณสมพรนะคะ
เอาละธรรมศาสตร์นะแป๊ะนะทับมาท่าเดียวไส้รวมมีวันนี้พร้อม เปิดมือสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขัน
คู่นี้นะคะจับตาดูเบอร์ 7กับเบอร์ 2 นะคะ
เอาละ จับตาดูชุดนี้ดีผู้ชม
เบอร์ 1 กับเบอร์ 1 สโมสรราชนาวีนะคะวันนี้
อยู่ที่การตั้งแต้มผมบอกให้ ประเภท กอผู้ชม
เบอร์3น้องอูนนะคะ
ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งคณะ
น้องที่เคยอยู่ราชนาวีนะนอกนั้นกองทัพบก
ดูครับผู้ชมไม่มีคนไหนลงแล้ว
น้องหมูนะคะ
เลยนะผู้ชมผมบอกไว้ก่อน
โอ้โห
นี่นักกีฬาผมบอกแล้วว่าห้ามลงอีกหน้าไม่เอี่ยมเลยผู้ชมทุกคนวันนี้ เอาละ10 คะแนนครับหมายเลข2ได้แต้มดร.โบ๊ท นี่นักกีฬาทีมชาติผู้ชมสิ่งร้ายจากกาญจนบุรี10 คะแนนครับหมายเลข2ได้แต้มเอาละยิ้มแย้มแจ่มใสเฮฮาปาร์ตี้ไว้แปะไว้
น้อยสวัสดีค่ะ
10 เฮ้ยจิบหายละมึงเอ้ยไอ้พวก
โอ้โห
เอาละตั้งจับได้หนูจับได้
วันนี้ลมแรงจริงๆ พัดบ่วงหายออกจากจอไปเลยค่ะ
โอ้โห วันนี้ยุ่งแล้วผู้ชม เอาละตั้งหมาบวง15 คะแนนครับหมายเลข5ดูครับหมายเลข5นี่สุดยอด นี่ละกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงหมายเลข5 ตอนนี้แปลกันไปใช้ยาก
เห็นบ่วงชัดดีไหมคะ บ่วงมันหายจากจอไปเลย
เอาละตั้งโอ้โหผู้ ชมไลฟ์สดก็ถามแอดมินว่าบ่วงหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนหรอกครับมันพลัดออกนอกเฟรมไปแล้ว
คุณวีรยาสวัสดีค่ะ
ขยับ เอาละปูไว้ ต้องรัวนะบังนะเรียบร้อยครับผู้ชมได้แต้มหมายเลข6แม่นี่ท่านนายกมานะผมบอกเลยต้องได้สตุ้งสตังกันละ
มาสิไปต่อสวัสดีค่ะ
หมาบ่วงเมื่อเอาละ ลงนิ่งต้องจ้วงผมบอกให้ ถ้านิ่งๆแบบนี้ 1,600บวยนะครับบอกไว้ก่อน
ชัดนะคะโอเคค่ะ พี่นนท์สวัสดีค่ะ
หมา บ่วงเมื่อ กราบสวัสดีแฟนๆที่เพิ่งเข้ามาชมนะวันนี้น่าดูผู้ชมมีทั้งฟุตซอลชิงกับอิหร่านใช่ไหมแล้วก็ลิเวอร์พูลเตะนครปฐมก็เตะผู้ชม วัดไร่ขิงก็ชิงชนะเลิศตามระเบียบคือสุดท้าย
สวัสดีนะคะทำให้คิดถึงสนามหลวงในอดีต
รอบชิงชนะเลิศ ใครจะแชมป์เอาละ
ลมแรงแบบนี้
จับจ้องไปที่
ลมแรงมากค่ะใช่พอๆกับ
ใครครับจังหวัดไหนดี
สนามหลวงเลยค่ะ
นครปฐมไม่เป็นรองผมบอกให้ต้องแชมป์ถ้วยพระราชทาน
ประดิษฐ์สวัสดีค่ะ
บาทเลยนะ
พี่พินิจปัทมัสสวัสดีค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไล่15 คะแนนครับอยู่ในการควบคุมของท่านพลตำรวจโทสมประสงค์ยนต์ท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2บิ๊กเปียผู้ชมวันนี้สั่งลูกทีมมา จัดหนักเลยผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณพิสิทธิ์นะคะ
ขยับ
คุณไกรสันนันทวิทย์สวัสดีบวงหนี
ได้ 15 เอาละเบี่ยงหนีจะไปไหนไม่รอดผู้ชมเชื่อผม
พี่เหลิมงง
ยังไงก็ต้องเต็มสูบละแต่7หมาลงมือ เอาไว้หนึ่งตั้ง ไม่รอดผู้ชมยังไงมีโอกาสทำให้เยอะไว้พวกไว้105แต้ม ไม่ได้ผู้เล่นหมายเลข3มาเสริมทัพอุดรูรั่วอุดรูล้าวแบบนี้สนุกครับ15แต้มผู้เล่นหมายเลข2ได้แต้ม
สวัสดีค่ะคุณประชาตอนนี้ 120
ตูนถอยไปก่อนนะตูนนะเองนะ รอไปก่อนไอ้เบอร์1รอไปก่อนเยี่ยมมานพ ไฟดวง25เอาละ6ตั้ง
120ค่ะตอนนี้
ไฟเป่านุนี่ ลายวัดโอ้โหต้องใช้ฝีมือผู้ชมปับเพียบเปล่า เอาละตั้งไว้หมาบวง พัน ต้องประมาณสัก20 นาทีต้องเกือบๆนะ ขยับสัก 25นาทีต้องไป 1,200แล้วไปแปะไว้ไม่งั้นเดือดร้อนมาแล้วลมนิ่งแล้ว
คุณธัญญาสวัสดีค่ะ
ข้ามกันไปดร.โบทหมาบวง ยังไงไว้พวก5ตั้งช่วงไปก่อนไว้แล้ว83ลาย15ให้จับทิศจับทางผู้ชมไม่ลมกระโชก
ประชุมนะคะปางภูผาสวัสดีค่ะ
แต่ 6 120โอ้โหได้เสียไว้บด เอาได้สั่งตั้ง ไฟบวง
เปเป้ปืนโตนะคะสวัสดีค่ะ
25ผู้เล่นหมายเลข2 4 ลูกร้อยแบบนี้ผู้ชมมาได้3นาทีเสร็จไฟห่วง
โอ้โหลม
145ไฟบวงได้แต้มเอาแล้ววะจุดนี้เราไว้ยาวไอ้โย่งนี่ละเบอร์ 3 นี่ละ
เอกรัตน์สวัสดีค่ะคุณเอกรัตน์
ดูฟ้า
โอ้โห
25ข้ามกลับไปบดโอ้โหลมแรงผู้ชม เอาละเคาะไว้
คุณณรงค์ยอดนินสวัสดีค่ะ
ไม่รู้นะลมแรงแบบนี้แต้มจะสูงหรือเปล่าไม่รู้
หัวเต็ม
7 คะแนนครับหัวเต็มครับตะบด เล่นถ้าอื่นต่อไป ดูนะดูวิเคราะห์กันได้วิเคราะห์กันได้
ใครยังไม่ได้แชร์ช่วยแอดมินกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
หมาบวง แต่หลง
ใครยังไม่ได้แชร์รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึง
หมาเปล่า ใครยังไม่ได้แชร์ไม่ได้กดไลค์เชิญครับ
คุณชัยสวัสดีค่ะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผู้ชมโค้งดูไว้
โอ้โห
สั่นตั้งแต่กันไปดร.โบท
สวัสดีครับเหล็ก
หมาบวง
จากทีมสิทธิ์บอยคูนะคะน้องเหล็กนะคะ
15 หมาบวงรุ่นนี้ โอ้โหลมแรงผู้ชมโอ้โหดูดิ เอาไว้อุ่นช้าไว้ หมาบวงดร.โบท
สวัสดีค่ะ
ไม่แน่ไว้
คุณปัทมาพรเลี่ยนชอบนะคะ
180 นิดเดียวผู้ชม 4 นาทีผ่าน4นาทีไฟห่วง180แต้มเพชรพรหมมิตรจุดนี้ แต่ค่อยๆค่อยๆไหล อึ๊บ เอาไว้อุ่นไว้
สวัสดีคุณหนึ่งเหรอคะ
วงนะบวยนะบอกไว้ก่อนโค้ง20บวยไม่มีช่วยนะ
ชาติ
บอกไว้ก่อนบางแสบ ไฟบวง25ไม่เข้าไม่ตกผู้ชมแต่ก็ไม่ดีแบบนี้
สวัสดีนะคะนกขมิ้นว้าวุ่นนะคะ
มาเลยไฟบวงโอ้ยเฮ้ยบังเว้ย4 รอบเศษ180นาทีละ
ตอนนี้ 180
3-4 ลูกหมาบวง ได้ไว้ตูนไว้โอ้นี่ไฟทุกคนเลยนะทำเป็นเล่นไป
สวัสดีค่ะ
นี่มือไฟทั้งนั้นละ3 ลูก 4ลูกร้อย
สวัสดีค่ะพี่นัน เสนันนะคะบางย่าแพรกนะคะ
ไฟบวง 25บางยาแพทย์เข้ามาชมไลฟ์สดหลายคนวันนี้ ไล่กันไป15ไฟบวงแปะโอ้ยนี่นักกีฬาทีมชาติผู้ชมเดียวละ1 ล้านเนี่ยหมายเลข7ไอ้พวกลุยไว้กองทัพบกวันนี้
สวัสดีคุณบุญส่งรุ่งวงนะคะ
เอาละตั้ง ไฟบวงลุกนี้เอ้ยยังไงว่าประเภทกอวันนี้
คุณชมพูนุช
ลมไม่ได้แรงมากนะ ไฟบวงโอ้โห ไฟเปล่า แต่ก็ไปดรบด หยุดไปประมาณเกือบ2 รอบ
คุณวันลบสวัสดีค่ะ
แต่ โค้งเอาแล้ววะแบบนี้ยุ่งเหมือนกัน
โสพลจ้อยพึ่งพรนะคะ
ไฟบวงมือ ไหลเอาละ
สวัสดีนะคะโอ้ยหยุดนาน
ไม่เข้าก็จริง นี่ใหญ่ 15 200ไปบด200ไม่ลมหยุดได้ไหมลมอ่ะ
ลมมันแรง คุณไพบูลย์สมบูรณ์สินสวัสดีค่ะ
ไฟบวง25ไปแล้วไว้205เวลามาแล้ว พอบทเข้ามันก็จะยังเงียบผู้ชม
บีท็อก บีท็อกออฟสวัสดีค่ะ
ไฟบวงไป ไม่ทอดไม่ทอด วันนี้มาดูมาชมกัน
คุณนเรศสวัสดีนะคะ
205แต้ม ลายบางแสน
คุณสมมาตร
ไฟบวงมือ25ไปนะบางนะ
คงแถวทองนะคะ
ต้องช่วยกันไฟไว้คนละ4ลูก
แม่นั่งดูสบายเลยค่ะ
แหวบ
ลมเย็น
25 แต่ 7
สวัสดีค่ะคุณพฤหัสแจ่มเที่ยงตรงนะคะ
เอาละสั่งตั้ง ไฟบวงเบอร์2มะนาวเบอร์ 3หลังบ่วงผู้ชม
เหมือนเตะริมทะเลเลย
ครั้งที่2ไฟบวงเบอร์3สิ่งได้จากบางน้ำเปรี้ยวลูกผู้ชมไฟห่วงโชะ ไฟบวงดรบด มาไว้มาไว้ เบอร์5นี้หลังบ่วงนี่เฉียบขาดอยู่แล้วผู้ชม
คุณวันลบสวัสดีค่ะ
เรียบร้อย แต่รุ่นนี้
คุณสองปฏิพลนะคะสวัสดีนะคะ
เอาละบังตั้ง พับเพียบห่วงมือ
เหมือนริมทะเลเลยใช่ไหมคะ
พับเพียบห่วงมือ พับเพียบโอ้โหผู้ชมไหล
วัดไร่ขิงติดกับแม่น้ำค่ะ
15 เอาละตั้งไว้ติดกับแม่น้ำผู้ชมวันนี้
แล้วแถวนี้เป็นสวน
ลมมาทางน้ำ แล้วก็ขึ้นฝั่งขึ้นบกมานี้
เป็นสวนเยอะแถวนี้
ไฟบวงเหลือง
เป็นสวนกันเยอะด้วย
แหวบ25น้ำเงินเอายอดได้ โอ้ยบอดเลยย่อไม่ลงแล้วไว้เจ้าบ่าวกู10 คะแนนเบอร์
อะไร
9จากเก็บพวงเพชร
ลูก
บนหน้าเท้า ประมาณ7 นาทีผ่าน265 7 รอบ
สวัสดีค่ะคุณ
ยังได้ผู้ชมผมยังเชื่อ
วีรศักดิ์ศรีเสน่ห์นะคะ
ยังไงก็พันอยู่แล้ว
คุณปิยบุตรเลียนชอบ
โค้ง
FC น้องตูนนะคะ
20หมาบวงมือเหลิมลุยจอมรวยอยู่แล้วผู้ชมไอ้เบอร์ 7ไอ้พวกคู่บารมีผมเลย
ไอติมมาขายอะ
นี่มาได้มาได้
สวัสดีคุณนพพรค่ะคุณเชาวโรจน์นะคะ
นี่ ช้าๆไว้ ไฟบวงมือเอาละบทเข้าแบบนี้สนุก อีก3คณะวันนี้ไม่รู้ออกใครนะ
ตอนนี้ 305 แต้ม
ไฟบวงมือ 9 ตั้ง305ไฟบวง
305ค่ะ
ได้ไว้หมู่ไว้25แต้มโอ้โหผู้ชมไหลแดงแดง
มีนะคะมีนะคะ
ดูมันดูมัน นิ่งแล้วผู้ชมนิ่งแล้วตอนนี้พื้นเริ่มเข้าที่
ถ้าทีมงานโทรส่งบ้านละนะคะ
ไฟบวง
จัดไปทางแม่กองอะค่ะ
แต่กับไป 3ไฟบวงโช
รวมตัวเลยค่ะ
ดำเงินเชลซีแดงแมนยูโอ้โห
กันแล้วแต่เจ้าภาพอะค่ะว่าเขาอยากได้แบบไหน
ขยับ ขยับโพ โดนไว้อูนไว้
สวัสดีคุณชนะรักนะคะ
ไม่รอดไม่รอด
คุณณรงค์ยอดนิน
หมาเปล่าลุกนี่
เวลาเท่าไหร่ละ
โค้งโอ้โหไปจนอีกไว้
วินัยเสือสีนวล
เอาละ
น้องไนท์นะคะ
8 นาที 20 วิ
ชนะชัย
ไปแล้วนะ
นะคะอะไรเชียงกงนะคะสวัสดีค่ะ
305ไฟบวงบอส โอ้โหสองคนนี้
ล
หลักของทีมเลยผู้ชมข้างบวง15แต้ม
มนิ่ง ลมนิ่ง
ผู้เล่นหมายเลข2นิ่งนะนะบอสนะ
ฟาลุกสวัสดีค่ะคุณฟาลุกนะคะ
เริ่มได้เลยตอนนี้เริ่มขยี้ขย้ำได้เลย
คุณประชุมคงมณีนะคะอบตมันสวัสดีค่ะ
เอาละตั้ง ไฟบวง
คุณอภิเชษสวัสดีค่ะ
ใบเดียว แล้วก็ไฟเข้าพร้อมกันแล้วมึง4 ลูกร้อย4 ลูกร้อยนี่15แต้ม ผู้เล่นหมายเลข9ได้แต้ม เอาเราลองคิดเอาไว้ในใจนะผู้ชมนะชุดนี้แต้มเท่าไหร่ คิดเอาไว้ เอาละหมาบวงดี บังไว้ตั้งไว้10คะแนนเบอร์6เบอร์6นี่มะนาว
สวัสดีค่ะคุณโชคเทพชุมนะคะ
ระเบิด4 คนชุดนี้ผู้ชม เบอร์
ตะกร้อพัทลุงนะคะ
2 เบอร์3 เบอร์ 5 เบอร์
คุณบรรพตสวัสดีค่ะ
6แล้วก็เบอร์ 1 โอ้โหวันนี้
คุณคมชาติช่อยสีดานะคะ
มีครบผู้ชมไฟบวง
ช่อยสีดา
แต่ถ้าหลักเร็วๆได้เสียไว้แปะ
สนั่นงามยิ่งยวดนะคะคุณณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ
เอาระเบิดไปสู้ได้เลย ไม่เป็นรองทุกกันนะบอกให้บอส
สวัสดีผู้ชมทั้ง 180ท่านนะคะสวัสดีนะคะ
ไฟบวง โค้ง20เริ่มนิ่งแล้วลงไว้10คะแนนครับหมายเลข9ได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ355ข้าม 55 เอาละ900ต้องมีไว้ไล่15คะแนนเบอร์6จ่าสิบเอก
คุณเพชรพาเพลินสวัสดีค่ะ
ชาติหิมัตสิ่งไรจากลพบุรีนู่นแหละครับบ่าวหวาย ไฟเปล่า ได้แต้ม ไปกัน380เวลาดีแต้มดี
แสบอ่ะ
เอาละ ได้ ไฟบวงดรโบส หมาบวงมือ พวกลุยไว้พวก
คุณกุหลาบสวัสดีค่ะ
เบอร์7นี่เราวะ นี่เราว่า รู้มือรู้ตีนกันอยู่
ตอนนี้ 395
15แต้มผู้เล่นหมายเลข7หมาบวงมือ15ไม่ทอดไม่ทอดไหลแปะโอ้ยแปะสายหน่อยแปะสายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ฝาหน่อยโอ้โหสะบัด
ถ้ายังไงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขยับ หมาบวง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึง
15 ลมอย่าเพิ่งมาครับลมอย่าเพิ่งมา ขอแล้วกันคืนนี้ก็สุดท้ายเดี๋ยวผมจะตกก็ไม่ว่ากันไฟบวง25ผมได้หมายเลข9โอ้หลักสี่นะเว้ยหลักสี่แล้ว
สวัสดีคุณอาทรบัวทรัพย์นะคะคุณสุนทรนะคะ
ไปเลยครับ ไฟบวง ใหญ่กว่าไป 15 เอาละช้าไป400เท่าไหร่นะพี่อ้วน10แต้ม
น่าจะจากอยุธยานะคะ สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงพ่อโตนะคะ
410 เวลาดีเหลือเกิน
สวัสดีพี่ออสวัชระน้อยพิทักษ์นะคะ
ประมาณ 1 นาทีผ่าน11 รอบ410พอไปได้พอไปได้ลมมันแรงนะผู้ชมนะเราเห็นใจนักกีฬาบางคนบอกเฮ้ยกอทำไมเตะน้อยอย่าคิดอย่างนั้นผู้ชม
สวัสดีนะคะคุณสุวรรณกำดีนะคะ
เราไม่ลงไปเราไม่รู้หรอกครับแค่นั่งดูนี่ก็แย่แล้วผู้ชม
มาค่ะพี่หลงมาค่ะ ราชนาวีวันนี้นำทีมโดย
นี่ดู หมาบ่วง
พี่หลงนะคะนาราชัยนะคะ
15 หมาบ่วงโอ้ดูครับ
ชูวงกุศลพี่อั๋นนะคะ
ไม่แน่นะ
พิชัยศิลาถาวรวงศ์นะคะนักกีฬาทีม
หมาบ่วงบางแสบ ไฟห่วงตุ๊กตูน
ชาติไทยนะคะ
ไม่ทอดไม่ทอดขอ8 ลูกพวก8 ใบก่อน ไฟบ่วง 25 เอาละได้แต้มหมาบ่วงหมายเลข
บอกเลยค่ะวันนี้น่าดูทุกคณะค่ะ เต็ม
6เต้นครั้งสุดท้าย440 หลัก9 สบายเลยแป๊บ
ทีมอะไรครับ เพชรพร้อมมิตรค่ะ
เดี๋ยวลุ้นหลังบ่วงลุ้นมะนาวตัด
สวัสดีค่ะปลัดก๊อฟสวัสดีค่ะ
ลุ้นไฟเข่าชุดนี้เชื่อว่าทำได้
สวัสดีนะคะคุณบรรเจิดหลายนามเพชรสวัสดีค่ะ
ประเภทชุดใหญ่นี่ไม่ต้องกลัวกันละ อาวุธขนกันมาเพียบ
คุณลุงศักดิ์สวัสดีค่ะ
ใครจะได้ถ้วยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
ด็อกเตอร์พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัดไร่ขิง
440 คะแนน
เจ้าคณะภาค14ผู้ชมหลวงพ่อแย้มไฟบ่วงรุ่นนี้เบอร์9ไปแล้วครับ12 นาทีผ่าน465 12 รอบ
ตอนนี้ ขนตัววันนี้ขนตัวกันมาแน่นนะคะเพราะว่า
เอาไว้ลมไว้ ไม่แน่นะอูนะ
งานวัดไร่ขิงนะคะเป็นงานใหญ่นะคะ
เรามีโอกาสเรามีโอกาส ไฟบวงแม่ถ้าระเบิดเข้า4 คนดิแม่สนุกละ
แล้วถ้วยรางวัลสวยนะคะวันนี้ท่านนายก อบจนะคะ คุณจิราวัฒน์สะสมทรัพย์มามอบด้
แต่ต่อไปเดิม หมาบวงลูกหมู
วยตนเองนะคะ
หมาเป่าบางแสบ น้ำเงิน
ถ้วยงานประจำปีวัดไร่ขิงนะคะนักกีฬา
ถอดไม่ได้ไว้เลยเว้ย ลงมาไม่หยุดเลยผู้ชม
ใครก็อยากได้นะคะ
โอ้โหดูครับดู
ถือว่าเป็นมงคลด้วยนะคะ
ลาย
คุณอดิศักดิ์เพิ่มสินสวัสดีค่ะ
15 เอาละโอ้โหต้องเตะไปทางไหนว่าถึงจะเข้า เตะตรงไว้ก่อน10
แบงค์อนุกูล
คะแนนเบอร์5
คุณแบงค์อนุกูลสวัสดีค่ะ
11 บนชัยรอดยิ้ม
แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ
สิ่งไรจากเพชรบุรี นี่ไอ้หนุ่มวัวลานผู้ชมเบอร์
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มคุณพอพันธ์คำแดงนะคะ
5 เรียบร้อย ได้ไว้ลมไว้3 ใบ500 3 ใบ13 นาทีผ่าน13 รอบ
ใครแชร์ให้แอดมินแล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะ
475ได้นะโบทนะ
ใครที่แชร์แล้วขอบพระคุณนะคะ
มาวันได้ขิงวันนี้ ช่วงชิงซ้ำได้เปรียบไว้ก่อนไว้โบทไว้ขณะแรก
ตอนนี้ 475 คะแนน
ตั้งทัก 1,700 1,800ได้ไหม แต่กันไปอุ่น ใส่บวงดรโบท ลาย15โอ้โหลมพาหนีไปอีก
สวัสดีครับปนด
โอ้ ดูกันผู้ชมเอ้า หมาบ่วง15แต่ไว้บางแสบ พับเพียบ
เวลา
เรียบร้อย ลาย ช้าไว้ช้าไว้13 รอบครึ่ง475 13 รอบ
จานปูสวัสดีค่ะ
เอาละวะ ได้นะลมนะ เมื่อคืนไม่แรงเท่าไหร่แต่วันนี้โอ้โหโคตรแรงผู้ชมสามตั้ง สองดักหน้าเท้า10 คะแนนครับหมายเลข2 สิบเอกสันติดาวเรืองผู้ชม
วันนี้ถ้าเป็น
วันนี้นักกีฬาทีมชาติมาทุกคนผมบอกเลยนะมาครบ ครบแห่ห้อมล้อมสนามนี่ทีมชาติล้วนๆในอ๊อในเอ็มในมินในหลงมาหมด ไฟบวง
วันนี้ถ้าเป็นมือใหม่
เร็วเร็ว
แต้มน่าจะเหลือ300
เอาละไฟบวง25นี่จะเป็นมือใหม่วันนี้กูว่าเหลือ600ก็เก่งแล้ววันนี้นะ ไฟบวง
โอ้
25ยังไงไว้บอสว่า10อย่าทอดอย่าทอด
ลุงตรงข้ามคุณ
เอาละตั้ง
ตะกร้อไม่สนุกเลย
สวยโอ้โหเรียบร้อยครับผู้ชม
ลูกอะไร
ได้แต้มบังในเบอร์3วันนี้ไฟบวงใช่ไหม ไฟไล่ไล่ ขยับ เอาละช้าๆไป
จะตกเก้าอี้แล้วนะ
ไฟห่วง อาจารย์ดูคนทางฝ่าด้วยอาจารย์ตะโก้สนุกใช่ไหมหลับเลย ไม่นั่งคาเก้าอี้เลยทีนี้ ไปไงไปไง ได้แต้มเอาละ
เต็ม
สวยเต็มโอ้โหสุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับใหม่
เอาวันช้าไว้เขามีจิต
คุณสม